สวัสดีครับท่านใดสนใจนะครับรถตัดหญ้านะนี่นะครับ นี่ตัดหญ้านี่ก็เป็นถักหญ้านะนี่ถักหญ้าสวยๆ นี่เป็น Honda นี่ครับ นี่มารุยาม่านะตัวนี้ตัดหญ้านะครับ นี่ยันมา อันนี้เป็นรถพรวนดินนะครับอิซึกินะ ท่านใดสนใจสอบถามได้เลยครับไปอะไหล่ยนต์นะครับ หรือจะเป็น รถสับยอดกิ่งไม้นะครับอุปกรณ์ครบหมดนะฝาครอบอยู่ข้างล่างนี่ครับเครื่องยนต์10แรงนะตัวนี้ อันนี้เป็นรถ3ล้อรถบรรทุกนะครับ ตัวนั้นตัดหญ้าโรบิน หรือจะเป็นนี่ รถไถพรวนดินหางมีนะครับหางอยู่ข้างหน้า นี่ครับ3สูบนะคันนี้ หรือจะเป็นรถเกี่ยวข้าวนี่คันนี้เป็นรถเกี่ยวข้าวคันใหญ่ดีเซล20แรงนะครับเครื่องยนต์3สูบ ตัดหญ้ากีนะครับสวยๆเลยกระบะ ท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับพัดลมหม้อน้ำตัดกิ่งชาเราก็มีนะครับ ดับเพลิงกระบอกไฮดรอลิกมีนะครับ อันนี้รถ ตัดหญ้าครับนั่งขับนะ มีใบตัดนะครับเป็นรถเกี่ยวข้าวครับเราดัดแปลงเป็นรถตัดหญ้านะ ท่านใดสนใจนะครับ นี่ รถหว่านปุ๋ย เกี่ยวข้าวมีนะครับสับยอดกิ่งไม้สวยๆ มีนะครับ ท่านใดสนใจพัดลมหม้อน้ำแผงแอร์ มีหลายอย่างแมลงนะครับแมลงเราก็มีนะ นี่แมลงสวยๆเป็นพวกเพลากลางหรือลิฟต์ฝาท้ายก็มีนะครับ มีหลายอย่างนะล้อข้างบนมีอีกเยอะนะครับ คอมแอร์ไดชาร์จสตาร์ทมีนะ นี่ครับพวกคอมแอร์ทั้งนั้นเลยไดชาร์จคอมแอร์นะครับเป็นชั้นเลยนะครับ นี่ครับอยู่ข้างในอีกเยอะเลย ด้านในจะมืดหน่อยนะครับ พอดีมาตอนมืดละ มาถ่ายให้ดูตอนมืด ข้างหน้าจะสว่างหน่อย หน้าตัดแจ๊สถังน้ำมันแล้วก็มีนะถังน้ำมันใหญ่350ลิตร เครื่องมือช่างเราก็มีนะครับท่านใดสนใจสอบถามได้ หลากหลายอย่างครับแปะอะไหล่ยนต์ปราจีนบุรีครับ นี่นะครับพาไปดูล้อหน่อยล้อออฟโรด เผื่อใครอยากได้ล้อออฟโรดจานชามเราก็มีนะนี่ จานชามญี่ปุ่นนะครับ นี่นะครับพวกจานชามญี่ปุ่น มาเป็นลังเลย เครื่องยนต์เปล่ามีนะครับ นี่ล้อออฟโรดสวยๆเลย มีอยู่ 4-5 ชุดอยู่ล้อออฟโรด สอบถามได้เลยใครเอาอะไรแปะอะไหล่ยนต์ปราจีนบุรี รถเกี่ยวข้าวนะนี่ถูกๆไม่แพงนะพร้อมใช้งานขับได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ นี่นะครับมาชมที่ร้านครับอยากได้อะไรมาชมที่ร้านขอบคุณครับ